MB14 BALL Jessadaporn Chaweewan อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ปัจจุบันศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
บอลนักเรียนทุนว่ายน้ำจากราชภัฏอุบลราชธานี บอลเลือกมาประกวดมิสเตอร์บุรีรัมย์เป็นปีนี้เป็นครั้งที่สองหลังจากผิดหวังในปีที่แล้ว บอลไม่ยอมสละสิทธิ์จากการประกวดในครั้งนี้ เพราะตรงกับการคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติในวัน final ซึ่งเป็นอีกฝันของเขา บอลเลือกที่จะทำตามเสียงของหัวใจตัวเอง ในการกลับมาครั้งนี้แม้จะสมหวังหรือผิดหวัง เขาก็ภูมิใจที่ได้เลือกได้ทำมัน
Ball, a swimming scholarship student from Ubon Ratchathani Rajabhat University, is participating in the Mister Buriram contest for the second time after being disappointed last year. Bond didn't give up his chance to compete in Mister Buriram, even though it coincided with the national team selection. He chose to follow his heart. This time, whether he succeeds or fails, he is proud at that he made the choice and pursued it.